สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ร้านเครื่องเสียงดีบอกต่อนะครับ กับผมนะครับช่างมิกกี้นะครับ วันนี้นะครับเราได้มีโอกาสนะครับจับนำสินค้านะครับแบรนด์ในตำนานนะครับอีกหนึ่งแบรนด์นะครับอย่างแบรนด์ aiwa นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่ผลิตเครื่องเสียงนะครับในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นพกพานะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องเสียงบ้านหรือคอมโปนะครับ ในแบรนด์นี้อีกแบรนด์หนึ่งนะครับจับวันนี้นะครับได้กลับมานะครับเดินสายการผลิตใหม่นะครับผมในรูปแบบของลำโพงบลูทูธนะครับซึ่งในตัวที่ผมเลือกมารีวิวนี้นะครับจะเป็นหนึ่งในนะครับซีรีส์ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ Series นะครับเป็นตัว หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ Retro Plus นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับก็เรียกง่ายว่าสเปคนั้นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับบลูทูธอ่าเรียกง่ายว่าผมอาจจะขอเรียกมันว่าเป็นลำโพงบลูทูธพิมพ์นิยมนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้ก็ทรงจะคล้ายๆกับแบรนด์ดังหลายๆแบรนด์เลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการแกะกล่องเจ้าตัวนี้กันนะครับว่าภายในของเจ้าตัวนี้มีอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับแล้วก็ซุ้มเสียงนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็สเปคของตัวเครื่องนะครับที่หลายคนอยากทราบกันมากเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ ครับผมแล้วก็มาในส่วนของสเปคกันข้างข้างกล่องกันนะครับสำหรับลำโพงเจ้าตัวบลูทูธ aiwa ตัวนี้นะครับก็ได้เขียนสเปคคร่าวๆนะครับมีระบบฟังก์ชันบลูทูธนะครับ ที ดับเบิลยู เอส นะครับ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ฟังก์ชันของ Drive In นะครับสำหรับตัวพระเอกนะครับบลูทูธที่ให้มาก็เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับผมสำหรับการขับของเครื่องก็ให้มาอยู่ที่ หกสิบ วัตต์ นะครับซึ่งในตัวนี้นะครับจะแยกออกกันนะครับโดยมีลำโพงเป็น full range นะครับสองดอกนะครับแล้วก็มี subwoofer อีกหนึ่งดอกนะครับซึ่งแยกกันเป็นการทำงานแบ่งออกเป็นระบบ สองจุดหนึ่ง นะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับพื้นฐานที่ให้มานะครับก็จะมีในส่วนของสาย เอ ยู เอ็กซ์ in นะครับหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็สาย สำหรับชาร์จนะครับ ยู เอส บี Charger นะครับเป็นแบบ Type C อีกหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็สายสะพายของตัวเครื่องอีกหนึ่งเส้นนะครับก็อุปกรณ์มีคร่าวๆโดยดังนี้นะครับ เปิดกล่องกันมาเลยนะครับอุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวแพ็กเกจจิ้งก็ดูสวยงามใช้ได้นะครับภายในกล่องนะครับก็จะมีสายนะครับที่เป็นสายเจ้าตัวสายคล้องสำหรับลำโพงหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็จะมี นะครับใบรับประกันสินค้าต่างๆนะครับใบรับประกันสินค้าต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็จะมีนะครับสายชาร์จนะครับ และสาย เอ ยู เอ็กซ์ ให้มาด้วยนะครับซึ่งสายชาร์จที่เขาให้มานี้นะครับอันนี้ผมขออนุญาตนะพอดีสายมันพันกัน นะครับ นะครับอันนี้เป็นสายชาร์จที่ให้มานะครับก็เป็นสายชาร์จในลักษณะเป็น Type C นะครับซึ่งในปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นแทบจะเป็นมาตรฐานดีกว่าสำหรับอุปกรณ์ในยุคปัจจุบันนะครับอันนี้ก็ให้มาด้วยหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็สาย สามจุดห้า to สามจุดห้า อีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็เรียกว่าให้มาพร้อมใช้งานเลยนะครับไม่มีหัวชาร์จให้มาด้วยอันนี้นะครับ ไม่มีหัวชาร์จให้มาด้วยนะครับอันนี้ก็อุปกรณ์ภายในกล่องคร่าวๆนะครับ อันนี้เรามาดูเจ้าตัวพระเอกภายในงานกันบ้างดีกว่า นะครับ อันนี้เป็นพระเอกเรียกว่าเป็นพระเอกของเราดีกว่า นะครับ อ่า นี่ก็คือเจ้าตัวลำโพงบลูทูธนะครับ อ่า ครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากส่วนของด้านบนก่อนนะครับอันนี้เมื่อแกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับหน้าตาก็ถือว่าสวยงามนะครับออกแนวสไตล์วินเทจนะครับส่วนด้านบนนี้นะครับก็จะมีเรื่องในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานนะครับผมว่าจะเป็นนะครับตอนนี้ก็จะมีในส่วนของปุ่มนะครับปิดเปิดนะครับเป็นลักษณะเป็นก้านโยกนะครับผมแล้วก็มี volume นะครับ bass treble นะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของ line in นะครับแล้วเป็นช่องการชาร์จนะครับ ยู เอส บี นะครับแบบ C-type นะครับแล้วก็ให้ช่อง ยู เอส บี มาอีกหนึ่งช่องนะครับในสำหรับในการเล่นเพลงนะครับ แล้วก็มีปุ่มสำหรับในการ play pause นะครับแล้วก็ในการเปลี่ยนเพลงแบบ forward reverse ต่างๆให้มาด้วยนะครับก็เรียกง่ายว่าให้มาครบครันเลยนะครับสำหรับฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับดูจากหน้าตาแล้วถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นด้านบนนะครับ ครับอันนี้เรามาดูในส่วนของด้านหน้าตู้กันบ้างนะครับด้านหน้าตู้นะครับก็จะเป็นนะครับตะแกรงผ้านะครับลักษณะจะคล้ายๆกับเครื่องเสียงวินเทจในยุคก่อนนะครับก็จะตะแกรงของลำโพงด้านหน้านะครับเห็นในส่วนของหน้ากากด้านหน้านี้จะเป็น อ่าเป็นในส่วนของเป็นผ้านะครับด้านในนี้ครับก็จะประกอบไปด้วยลำโพงซับวูเฟอร์นะครับซึ่งอยู่ตรงกลางหนึ่งดอกนะครับแล้วก็เป็นระบบลำโพง full range ทั้งสองดอกนะครับก็จะเป็นระบบ สองจุดหนึ่ง โดยสมบูรณ์แบบนะครับ อ่านี่คือส่วนของด้านหน้านะครับตัวเครื่องนะครับผิววัสดุก็จะทำจากไม้นะครับส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีส่วนของหูหนีบยึดนะครับสำหรับเอาสายนะครับมาใส่นะครับและในส่วนของด้านหลังตัวตู้นี้นะครับก็จะเป็นด้านหลังของ port นะครับซึ่งเป็น port ให้ ลมนะครับของซับวูเฟอร์ออกนะครับเป็นการระบายอากาศของตัวดอกซับวูเฟอร์นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะมีอยู่ด้านนี้ประมาณนี้นะครับครับในส่วนของภายนอกนะครับในส่วนต่างๆก็จะมีคร่าวๆโดยประมาณนะครับก็เรียกง่ายว่าดูใช้งานง่ายนะครับดูเรียบหรูนะครับออกแนวสไตล์วินเทจเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะทดสอบเสียงกันนะครับโดยอย่างแรกที่ผมจะใช้ทดสอบขออนุญาตนะครับจะใช้แฟลชไดรฟ์นะครับในการทดสอบนะครับโดยแฟลชไดรฟ์ที่ผมเลือกมานะครับเป็นขนาดสามสิบสองจิกนะครับก็การอ่านนะครับจะได้ทดสอบการอ่านไปเลยนะครับซึ่งในนี้ค่อนข้างมีเพลงเยอะพอสมควรนะครับ ก็จะทดสอบไปเลยนะครับว่าแฟลชไดรฟ์เนี่ยสามสิบสองจิกสามารถอ่านได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราลองทดสอบกันเลยนะครับการเปิดเครื่องก็ง่ายเลยนะครับเปิดปกติเลย นะครับอันนี้ผมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ในเมื่อการเปิดครั้งแรกนะครับ มันก็จะอยู่ในโหมดบลูทูธนะครับผมนี่ผมเปิดเลยนะครับ ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมานะครับเหมือนลำโพงบลูทูธทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราใช้แฟลชไดรฟ์ในการทดสอบเสียงกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นเสียงนะครับ ต่อไปนี้นะครับจะเป็นเสียงที่เกิดจากการเปิดลำโพงตัวนี้นะครับ เป็นการบันทึกเสียงจากหน้าไมค์โดยตรงนะครับของตัวลำโพงนะครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันนะครับ ในอ่าตัวนี้จะเปิดในที่โล่งแจ้งนะครับ ซึ่งคุณภาพเสียงอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ จะมีเสียงรบกวน noise เข้ามาด้วยนะครับ อันนี้เราลอง test ให้ดูเมื่อเปิดในที่โล่งแจ้งนั้นเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราทดสอบกันเลย อันนี้จะเปิดอยู่ที่หมายเลขสี่นะครับ แล้วก็ความดังตัวของเบสผมก็จะเปิดที่เลขสี่เหมือนกันนะครับ ใน Treble เองก็เปิดอยู่ที่เลขสี่เหมือนกันนะครับ อันนี้ความดังนะครับ และเบสอยู่ในที่หมายเลขสี่นะครับ ทั้งเบสและในตัวเจ้าตัว Trebles นะครับ หรือเสียงแหลมนะครับ ก็จะอยู่ในของเลขสี่นะครับเดี๋ยวเราลองเร่งความดังขึ้นไปกันอีกนิดหนึ่งนะครับ ในเพลงเดิมนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะลองทดสอบนะครับในการปิดในละช่วงย่านความถี่นะครับ อันนี้เราจะเริ่มนะครับในการไม่เปิดอะไรเลยนะครับ โดยความดังผมจะเร่งไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงหมายเลขหกนะครับ โดยประมาณนะครับ ครับ และเดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการนะครับ เปิดนะครับไว้วอลลุ่มไว้ที่สุดนะครับ สุดการกำลังนะครับ เรียกว่าสุดเครื่องเลยนะครับ อยู่ที่ระดับสิบนะครับ และจะปรับนะครับเบสหรือ treble ขึ้นนะครับ โดยสลับกันปรับนะครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับ ว่าในแต่ละช่วงสัญญาณนั้นเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบเบื้องต้นนะครับ ไม่แนะนำให้เร่งสุดเหมือนกับผมทำนะครับ อาจจะเกิดความเสียหายที่ตัวลำโพงได้นะครับ อันก็คือผมเร่งสุดทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบ นะครับคุณภาพเสียงนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เร่งสุดก็การพร่าการเพี้ยนก็ถือว่ามีน้อยมากนะครับถือว่าใช้ได้เลย นะครับ แต่ระดับที่ดีผมมองว่าคุณจะอยู่ที่ระดับประมาณสักเลขหกนะครับ เลขหกไม่เกินเลขแปดนะครับ ถือว่าเสียงค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ในกรณีเปิดที่โล่งแจ้งนะครับ ส่วนเบสและ treble ผมแนะนำว่า ถ้าคนที่ไม่ชอบอ่าชอบเรื่องเบสเยอะๆนะครับ อาจจะปรับไปที่เลขเลขหกถึงเลขแปดได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้เร่งสุดนะครับ ส่วนใน treble ก็อันนี้แล้วแต่เลยครับความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับ ปรับไว้ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งในวิธีการ setup นี่อยู่ที่หูของแต่ละคนนะครับ ซึ่งก็ถือว่า aiwa เขาก็ได้ให้ฟังก์ชันมา ถือว่าครบครันนะครับ ตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้งานที่หลากหลายนะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปนี้นะครับ เราก็จะทำการทดสอบการจับบลูทูธนะครับ ซึ่งการจับบลูทูธนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานที่ง่าย ๆนะครับ ก็คือมีปุ่ม Pair นะครับ อยู่ด้านบน Pair นะครับ ในการจับบลูทูธนะครับ กดแช่ไว้ สามถึงห้า วินาทีนะครับ ก็สามารถจับบลูทูธได้แล้วนะครับแต่ถ้าบลูทูธที่จับอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อย่างตัวนี้นี่ผมไม่ได้จับนะ ผมไม่ได้จับบลูทูธนะครับ ไม่ได้จับบลูทูธไว้นะครับ ก็ชื่อบลูทูธก็จะขึ้นนะครับ อยู่ที่ด้านล่างนะครับ เป็น aiwa Retro Plus นะครับ นี่คือชื่อบลูทูธนะครับเดี๋ยวเราจับไปเลยนะครับ จับคู่กันไปเลย นะครับ ก็จะมีเสียงการจับคู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็การจับคู่เสร็จสิ้นแล้วสมบูรณ์แบบ นะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับการเปิดเพลง นะครับโดยคร่าวๆนะครับ โดยเพลงที่ผมเปิดนะครับ ก็จะใช้จาก ในเจ้าตัวแอป นะครับ การเปิดเพลงของมือถือนะครับ ซึ่งผมได้โหลดเพลง มาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบกัน ครับสำหรับการทดสอบนะครับ ผมจะใช้เพลงที่ดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ในตัวเครื่องนะครับ มาเป็นการทดสอบเสียง ของการเล่นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งการเปิดจากใน JOOX หรือใน Spotify หรือจากในแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับ Streaming Audio ต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่นี้ผมขออนุญาตนะครับ จะใช้เปิดผ่านจากเจ้าตัวแอปพื้นฐานภายในเครื่องนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองเริ่มฟังกันเลยนะครับ นี่นะครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบลำโพงบลูทูธ aiwa นะครับในซีรีส์ของ Retro Plus นะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ฟังก์ชันที่ให้มาถือว่าครบครันเลยนะครับ อันนี้ผมขอยอมรับเลยนะครับว่าให้ฟังก์ชันมาได้ดีนะครับ เพราะว่าบางคนเองก็ยังคงต้องใช้ ยู เอส บี ในการเล่นนะครับ บางคนก็ใช้บลูทูธในการเล่นนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธนั้นก็ทำได้ดีนะครับ การอ่านแฟลชไดรฟ์เองก็ทำได้ดีนะครับ ฟังก์ชันการปรับเสียงเองก็ทำได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการปรับเบสหรือ treble ต่างๆนะครับ ก็ทำได้ดีนะครับ รูปทรงการดีไซน์ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ ส่วนตัวผมถือว่าใช้ได้นะครับ ก็การดีไซน์อาจจะพิมพ์นิยมนะครับ เหมือนกับแบรนด์ดังๆหลายๆตัวนะครับ ตรงนี้ นะครับ ส่วนสำหรับแบตเตอรี่นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ test นะครับว่าเปิดได้กี่ชั่วโมงนะครับ แต่เขาก็ได้เคลมไว้เบื้องต้นนะครับว่า สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับ ซึ่งในตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้เปิดติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับ อาจจะเกิดความเสียหายที่ตัวภาคขยายได้ นะครับ เพราะมีความร้อนสะสมภายในเครื่องนะครับผม แต่โดยรวมแล้วเสียงที่ให้นะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับลำโพงบลูทูธ aiwa นะครับ ในตระกูลของซีรีส์นะครับ Retro Plus นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับข้อผิดพลาดประการใดยังไงในคลิปนี้ผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะเนื่องจากการทดสอบนั้นทำไปอย่างเร่งรีบจริงๆนะครับ เพราะว่ามีเวลาจำกัดนะครับ ต้องส่งคืน กับผู้สนับสนุน เจ้าสินค้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนที่ผมไม่สามารถเอ่ยนามได้นะครับ ที่กรุณาให้ยืมเจ้าตัว aiwa Retro Plus ตัวนี้มาทดสอบนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่อยากจะให้ผมจับลำโพงตัวไหนมารีวิวนะครับ หรือว่าจับ อุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตหรือเครื่องเล่นวินเทจตัวไหนมารีวิวอีกนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ในคลิปได้เลยนะครับ ถ้าตัวไหนผมพอที่จะจัดหามาให้รีวิวให้ท่านได้นะครับ ก็จะนำกลับขึ้นมารีวิวนะครับในช่องมิกกี้เครื่องเสียงดีบอกต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมคลิปครับ แล้วก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับกับการเลิกใช้งานลำโพงบลูทูธนะครับในที่มีอยู่หรือว่าท่านที่กำลังจะมองหานะครับ ก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับยี่ห้อนี้ยี่ห้อดังในตำนาน aiwa เขากลับมาแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ